สวัสดีค่ะ วันนี้ยายพรจะพาเลาะป่าเด้อพี่น้องจ้า พาชมดอกไม้ ใบหญ้า แล้วก็ฟังเสียงนกร้องนำพี่น้องจ้า ย่างออกกำลังกาย เลาะป่าริมแม่น้ำทะเลสาบนี่ละพี่น้องก็จะมีดอกไม้งามๆ มีต้นไม้ร่มรื่น เนี่ยจ้ะ อันนี้เป็นลานไอ้ไอ้ที่ว่าเขาเจ้าจอดรถบ้านนะพี่น้อง นี่แหละ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นแผนที่ของประเทศสวีเดนนะคะ อันนี้จะเห็นไหม ทะเลล้อมรอบเลย ทะเลล้อมประเทศเลยพี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่เมืองนี้จ้ะ อยู่เมืองนี้ ลินเชอปิงอะ ลินเชอปิงพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ อันเนี้ยไอ้ไอ้ล้อมๆนี่เป็นทะเลหมดเลยพี่น้อง อืม คือเหมือนกับอยู่เป็นเกาะเนาะ ทะเลล้อมรอบนี่แหละ อันนี้เขาก็จะมี บอกรายละเอียดเนาะพี่น้องเกี่ยวกับว่า สถานที่หม้องนี้แหละสิไปเที่ยวไสได้แน่ เขาสิมีแหล่งท่องเที่ยวให้มีเรือ ขึ้นเรือหม้องใดหยังสิเวลาเท่าใดที่เรือมาหยังประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง อันนั้นก็มีท่าเรืออยู่หม้องพู้นแหละ นี่จ้ะสนามหญ้า คนสามารถมานั่งปิกนิกได้ ตรงหันก็จะเป็นหาดทราย หาดทรายคือลงเล่นน้ำได้อะจ้ะ ตรงโน้นข้างในโน้นก็จะเป็นแคมปิ้งนะคะ ตรงนี้เป็นถังทิ้งขยะแยกรีไซเคิล อันนี้มันก็สิมีสีขาว อันนั้นสำหรับขวดใส สีเขียวนี่สำหรับขวดที่ เป็นสี ทึบอะพี่น้องสีชาน่ะนะ อันนี้ก็คือขยะ ที่เขาจะนำไปรีไซเคิลนะคะ เนี่ยเขาจะมีถังสีบอก สีขาวเนี่ยก็คือขวดที่เป็นสีใสๆอ่ะพี่น้อง สีเขียวกับขวดทึบอีหยังประมาณนี้ นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิเดินต่อไป
Det var en sån här
ตรงนี้ เสียงนก
berg.
มาดูนกที่นี่ นกมีหลายชนิดมาก
Ja, det var det jag tänkte. Det var ju en tall och en gran utanför balkongen.
อืม โอ้ย ตัวนี้น่ารักเชียว
Ja, jag med fan på att jag såg en tall.
เนี่ยสีน่ารัก
Den var ju så här röd.
แต่นี่เคยเห็น มันจะชอบ บินมาเกาะ
Det var ju likadant i huset på campingen.
อื ม
Och så kom de och så tick, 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 tick. Och då känns det, åh, det är inte mitt hus. Skönt.
เราจะมีบอก
För Vidbo, då hade jag en här. Så han kom in i taket så här. Ja.
อืม ผักตำแย โอ้ยยางหาจนปวดข้อเราบ่เห็นผักเสี้ยนเลย เดินมาจะชั่วโมงหนึ่งแล้วมองหาผักเสี้ยนตามข้างทางไม่พอเลยพี่น้องเอ้ยบ่พอเลย ไม่พอผักเสี้ยนเลยนะคะ ไม่พอในที่นี้หมายถึงไม่เจอค่ะ ภาษาอีสานเขาเอิ้นไม่พอบ่พอพี่น้อง <laughs> บ่พอจ้าต้นพี่น้อง มีแต่ต้นอันเฟิร์นน่ะแหมอัน คล้ายๆต้นอีหยังที่เขาเจ้าเก็บมานะ แล้วก็ผักไอ้นั่นงามหลายผักไอ้ตำแยแหมเต็มเลย ต้นตำแยน่ะเยอะมากกับผักกูดนั่นล่ะเออต้นเฟิร์นผักกูดนะจ้ะ บางคนเขาเจ้าก็ขี่จักรยานนี่แหละพี่น้องขี่จักรยานบางคนก็วิ่ง ป่ามันร่มรื่นมากมันมีทะเลล้อมล้อมจั่งซี้แหม ล้อมรอบ อืม เนี่ยจ้ะน่าเดิน คุณคุณชายกับพ่อเพิ่นก็ นั่งเซาเมื่อย เดินบ่ไหวเดินเดินเดินมาไกลเติบเลยพี่น้องสี่ห้ากิโลพู้นเด้อนี่ เนี่ยเบิ่งแหน่พี่น้องงามคักบ่ไอ้ต้นตำแยแหม ต้นตำแยไอ้กินได้เด้พี่น้องแต่คันโดน ผิวหนังเฮานี่คัน แต่ว่ามันสามารถเอาไปกินได้เอาไปเฮ็ดซุปหรือเอาไปเฮ็ดชา ตากแห้งเฮ็ดเป็นชาจั่งซี้แหมพี่น้อง ตอนนั้นมันคือบ่เคบ่บ่คันแล้วคันเราเอาไปปรุงอั่น เฮ็ดอาหารแล้วมันบ่คัน คันเราไป ถูกมันสดสดนี่โอ้ย คัน ตำแยแหละคือตำแยบ้านเราเลย เนี่ยจ้ะไอ้ข้างๆนี่มันก็จะเป็นทะเลสาบนะคะอ้อมอยู่ บรรยากาศดีดีพี่น้อง นกก็ฮ้องกิ๊ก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  คนก็มาย่างออกกำลังกายจูงหมาย่างมาแล่น บางคนก็มาเล่นน้ำพี่น้องจ้า อันนี้ก็คือเขาเจ้าเฮ็ดเป็นอันรังผึ้งแหมพี่น้อง เขาเอิ้นหยังเป็นบ้านผึ้งบ้านสำหรับให้ผึ้งอยู่พี่น้องจ้า เนี่ย รังผึ้งอะล่ะคันแม่นบ้านเราเนาะ เฮ็ดไว้นี่เห็นบ่มีรูเป็นรูจั่งซี้แหมเป็นรูรูผึ้งมันก็สิสามารถเข้าไปอยู่ได้เลยจั่งซี้นะ เข้าไปเฮ็ดรังเข้าไปอิหยังอยู่ในนี้เลยพี่น้อง เนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดดีดีเอาไม้แล้วก็ เอาอิฐอิหยังมาเฮ็ดเป็นรูรูให้ผึ้งบินเข้าไป บ่ซั้นมันก็ไปอยู่ตามบ้านคนแหมพี่น้องตามหลังคานะ เนี่ยจ้ะ เห็นไหม อืม เนี่ยมองไปก็เห็นวิวทะเลสวย ทะเลสาบคูล ภาษาสวีเดนเขาเจ้าเอิ้นคูลเอิ้นบ่ถูกออกเสียงบ่ถูกดอกพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นอันถุงขยะพี่น้องจ๋าใส่สำหรับอันหมาขี้เนาะ เวลาไผจูงหมามาขี้นี่ก็ต้องเอาถุงขยะนี่ไป อันนี้ฟรีนะคะ แจกฟรีค่ะ เขาจะ อันมีไว้ตามทางที่หมาย่างแหละพี่น้อง ทุกป่าเขาเจ้าสิมีไว้ เขาก็สามารถดึงเอาไป ถุงพลาสติกก็คือเก็บขี้หมาแหมเวลาหมาขี้นำข้างทางก็คือเก็บใส่ถุงนี่ล่ะ เก็บใส่ถุงนี่แล้วก็มาถิ่มขยะแหมพี่น้อง นี่จ้ะ ยายพรเห็นหลายหม่องอยู่ก็สิมีจั่งซี้เบิดซุอย่างซุหม่องที่เขา อันคนพาหมาไปย่างอ่ะ เขาสิมีถุงขยะไว้ให้สำหรับไปเก็บขี้หมา นี่จ้ะ เราก็ย่างวนมาแล้วก็สิอ้อมมา สิกลับ ไปเดินไป วนไปบ้านเลยจ้ะบัดนี้ ไปละค่ะ